ใส่ใส่
นี่นั่นปานงูหั่น
<laughs> มันแม่นงูเด้นี่รถไฟ รถไฟ
โอ้รถไฟ
แม่น
โอ้
เห็นแล้วเป็นจั่งใดนี่ เคยขึ้นแล้วบ่
บ่ได้บ่เคยเห็นเด้นี่ จั่งว่าคิดว่างูพุ้นเด้นั่นน่ะ
โอ้ ย่างมาพี้ ย่างมาพี้ นี่ล่ะ
นี่บ่
แม่น นี่ล่ะคือรถไฟฟ้า
โอ้ อันนี้บ่รถไฟฟ้า ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าลอยฟ้าพุ้น
รถไฟฟ้าลอยฟ้าอีก
ใต้ดินก็มี
ใต้ดินก็มี
แม่น
อ๋อ
นี่ใต้ดินสถานีนี่ ลง ย่างลงไปนี่
โอ้ ลงไปนี่นี่
แม่นแม่น
แดงนี่
แม่น ลงไปหั่นล่ะ ก็คือ นี่ล่ะคือเมืองที่เขาพัฒนาเนาะ เจ้านี่คือมาเมืองไทย เอ้ย กรุงเทพฯนี่ครั้งแรก แต่อยู่ไทยโดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้เข้ามาในกรุงเทพฯแม่นบ่
แม่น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 
ทำงานอยู่เนาะ
กะคันเว้าแล้วกะมนุษย์ถ้ำง่ายๆนี่แหละ แต่ว่ากะเปิดใจอะนะ
พุ้นๆ หันไปทางหลังพุ้น แม่นหยังคือหลายแต่คนนั่น เห็นบ่
เอา บ่แม่นภูบ่น่ะ
บ่เดียว นั่นมันคือสวนลอยฟ้า
โอ้
สวนลอยฟ้า สวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สวนเทิงห้าง
ไอ้ที่กำลังเป็นข่าว เป็นข่าวหั่นบ่
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวสิพาเจ้าขึ้นไปหั่นล่ะ ก่อนอื่นนี่เจ้ามาเบิ่งบรรยากาศ
เออ
ตึกราบ้านช่องเขานั่น ไปเบิ่งติล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ
ส่ำกันกับภูเนาะ อันนี้ตึกอีหยังไงนี่
ตึกอันนี้โรงพยาบาลจุฬา
โอ้ โรงพยาบาลจุฬา
แม่น ฮู้บ่
ที่ออกในข่าวอันไหนที่ใหญ่ที่สุดอันไหน
บ่ได้ใหญ่ที่สุดเด้
ยังมีอีกบ่
ยังมีใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ แต่ว่านี่คือโรงพยาบาลที่ให้เด็กน้อยนี่ อยู่ลาวนี่มารักษาฟรีๆ
โอ้
ที่เป็นผ่าตัดหัวใจหรือหยังตอนนั้นนะ อ๋อ ที่นำขบวนมารถมอไซค์ รถพยาบาลที่นำขบวนมาแต่ก่อนดังๆ ข่าวดังๆอะนะ นี่คือโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ให้ชีวิตคนลาว เด็กน้อยคนลาวที่เป็นโรคหัวใจตอนนั้นเนาะ มาผ่าตัดนะ เห็นบ่ คนไทยเพิ่นก็ซอย เห็นบ่พุ้นเนาะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
กิ้งกือบ่หรือหยัง เจ้าเห็นแล้วเป็นจั่งใด กิ้งกือหรือจั่งใด เจ้าเปรียบเทียบใส่หยังนี่
เปรียบเทียบสิขี้กระเดือนหมดแล้วที่
ขี้กระเดือนคือจะได้ลอยฟ้า ขี้กระเดือนแนว
โอ้ย ว่าแล้ว
<laughs>
เออ กิ้งกือเนาะขี้กระโปงกือเนาะ
กิ้งกือ กระโปงกือ หลายๆขานั่น
แบบหลายๆขาเนาะ
เออ
อันนี้มันเป็นล้ออะไรไอ้นี่มัน
เป็นล้อเหล็กแล้ว คือรถไฟนั่นแหละ เป็นล้อเหล็ก เป็นราง
บ่เคยเห็นเลยนี่
ใช้ไฟฟ้าเด้ บ่ได้ใช้น้ำมัน
โอ้
แม่น ใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าแล่นในรางเด้ เคยเห็นบ่ อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้ มีแต่แบบความเร็วสูงก็จริงอยู่ แต่ว่ามันเป็นความเร็วจากประเทศจีนมาเนาะ แต่นี่เขาคือสร้างเอง คนไทยสร้างเอง
คนไทยสร้างเอง
แม่น
ฝีมือคนไทยล้วนๆ
แม่นงบประมาณคนไทย บ่ได้ไปติดหนี้จีนเด้
โอ้
บ้านเฮาเด้
บ้านเฮาบ่
ใช้หนี้ <laughs> จีนหมดบ่
เฮ้ยเพิ่นเอิ้นว่าฉลาดตัวนั้นเอ
บ่ โอ
อ
้
เอาเว้าง่ายๆ เอา ยืมใบไม้เพิ่นก่อนน่ะนะยืมใบไม้เพิ่นมา
ก็หลายปีเด้เทื่อสิแล้วเทื่อสิสร้างเอ้ยเทื่อสิใช้หนี้เขาหมด เทื่อสิเป็นของลาวนี่ก็ยากอยู่เด้
ก็มันก็คันเว้าแล้วมันก็ มันการพัฒนามันยังบ่ทันได้ถึงขั้นนี้อะนะข้อยว่าเด้
แม่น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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งแนมไปนั่นสะพาน เขาคือเขียนว่าสะพานไทยญี่ปุ่น
แม่นบ่
<laughs> ไปประเทศญี่ปุ่นบ่ นี่สะพานไทยญี่ปุ่น
เพิ่นลอกเลียนแบบญี่ปุ่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่แล้วมันเป็น อันนี้เจ้าเอา ถามเจ้าก่อนว่าความคิดคันว่าเจ้าว่าสะพานไทยญี่ปุ่นนี่ความหมายมาจากทางใด เจ้าคิดว่าจั่งใด
ฮ้วย
มันคืออิหยัง
ข้อยคิดว่า เห็นอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เลยมาสร้างบ่พู้นแหล้ว
อ๋อคิดว่า
แม่นแม่นคิดว่าต้นแบบมาจากญี่ปุ่นแล้วก็แบบว่ามาสร้างอะนะ
ก็คือนี่เขาคือสะพานมิตรภาพ
โอ้
เขาสร้างก็คือ อันนี้ ได้งบจากญี่ปุ่นมาซอยเหลือนำ
อ๋อ
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าสะพานไทยญี่ปุ่นเป็นสะพานมิตรภาพ
มิตรภาพ
ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวประมาณนั้นนะ ที่คนไทยไปสร้างให้ลาวจังซี่นะก็เอาทุน
ร่วมทุนกัน
ร่วมทุนกัน ก็เคยตั้งชื่อสะพานมิตรภาพไทยลาว
อ๋อ
โอ้ยมาอีกแล้วรถไฟ
โอ้ยมาอีกแล้ว สีน้ำเงินเลยวะ
สีน้ำเงินเลยบ่ แน่นอนเนาะ อยากให้บ้านเขามีจังซี่ป่ะ
โอ้ ถ้ามีแนวนี้นี่ก็ค่อยว่านี่
อีกจักปีกาวะ
ว่านี่ก็หลายปีเติบอยู่ได้ค่อยว่า
เนาะ
จะสิมีแบบนี้ได้
เนาะมันต้องพัฒนาคนก่อนคือว่า
แม่นแม่นต้องพัฒนาความคิดของคนก่อน
เมืองไทยนี่ก็คือส่ำบ้านพี่บ้านน้องเนาะเพิ่นก็
แม่นแม่นแม่น
เอาระเบียบวินัยทางสังคมเอาการพัฒนาของคนนี่ก่อนไปพัฒนาประเทศเฮาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จังอันประเทศจังสิได้พัฒนา
แม่นแม่น
ก็คือ การเป็นอยู่ของประชาชน ก็คือ ทางผู้ใหญ่เนาะ
แม่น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 
เพิ่นก็ พยายามพัฒนาล่ะแต่ว่าหากเงินบ่เหลือจักเงินไปไสหมด <laughs> บอกง่ายๆ เนาะ
เออแม่น
มันก็สิบ่เว้าถึงจุดนั้นดอกนะ
แม่นแม่นแม่น
สิว่าให้เฮาอีก
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวสิมาหาว่า
เออ
เพิ่นสิเพราะว่ามันก็มีบางมนุษย์ถ้ำที่เขามาอันนี้คือกันว่าเดี๋ยวไปหาว่าขายสูงขายสายอีกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น เอาสิ่งที่
เอาหลัก ความเป็นจริง
เอาความเป็นจริง
แม่น
ความที่ มนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์ของเมืองไทย
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็มีระเบียบวินัยนี่เอาไปพัฒนาบ้านเราดีกว่าเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็สิ่งที่จับต้องได้เด้ที่เห็นนี่บ่แม่นว่า
แม่นแม่นแม่น บ่ได้อวด
เอารูปไปแปะเด้นี่
เราบ่ได้อวย
แม่นแม่นแม่น
แต่เราเว้าความจริงนะมันได้มาเห็นความจริง
แม่นแม่น คือความจริง
บ่ได้อวยในเมืองไทย เพราะว่าเรามาเห็นแล้วเนาะ
แม่น ขนาดว่าเขต
เราก็สามารถเว้าได้
แม่นอันนี้แค่อันนี้อยู่ในเมืองแม่นบ่อ้ายนี่
อยู่ในเมืองนี่แหละคือแยกสีลมหม้องหั้น เทศกาลนี่ โอ้โหคนมาเที่ยวหลาย
สุดยอดเนาะ สุดยอดสุดยอด
คนเป็นแสน
สมกับคำเพิ่นว่า ไทยแลนด์เนาะ
สยามเมืองยิ้มไทยแลนด์เนาะ
อืม
ก็คือ นี่ล่ะ ประเทศเราก็ได้รับอนุสงส์อนุเคราะห์ จากนี่เด้ สภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาหรือว่าสภากาชาดไทยต่างๆนี่อู้ตึกคุณสภากาชาดไทย อยู่ฝั่งพุ่นล่ะโอ้อยู่ฝั่งพุ่น ที่มา ช่วยเหลือประเทศลาวเราก็คือ เคยเห็นบ่สภากาชาดลาว
บ่เคยเห็นแต่สะพานมิตรภาพไทยลาว
แม่นบ่ <laughs> สภากาชาดลาวต้องมาเบิ่งเด้องานกาชาดเขาได้จัด
อ๋อ
ขึ้นอยู่สวนลุม สิมี
จัดอยู่นี่แม่นบ่
แม่นสิมีร้านค้าของลาวมา
อ๋อ
เปิด ขายของให้ คนลาวคนไทยเราได้ใช้ได้สอย
ก็คือเป็นคนลาวเราแท้ๆเลยข้ามมาขายเลย
แม่นแม่นแม่นเขา
โอ
คนไท้ยเพิ่นเปิดโอกาสให้ คนลาวเรา
เว้าง่ายๆบ้าน
ได้มา
คันเว้าแล้วก็บ้านพี่เมืองน้องเนาะ
แม่นมันก็ส่ำครอบครัวเดียวกันเว้าง่ายๆซะ
แม่นแม่นแม่น
ภาษาก็เว้าคล้ายๆกัน
แม่น
คนไทยอีสานก็
คือ
เว้าภาษาเดียวกันกับคนลาวเรานะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะฉะนั้นก็ คือว่าล่ะ เมืองบ้านพี่เมืองน้องเว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ว่าแต่ก่อนนี่ คนลาวอพยพมาเพิ่นว่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะผู้เฒ่านะ มาขึ้นรถอยู่นี่เดะอยู่สวนลุมนี่เดะ
โอ้มาขึ้นรถอยู่นี่
แม่นตอนสมัยเพิ่นอพยพมาเพิ่นว่าสมมุติตอนนั้นมันจักเกิดอิหยังขึ้นบ่รู้คือกันนะอยู่ลาวเรา
เออ แล้วก็มา
อพยพมาขึ้นอยู่นี่
ขึ้นอยู่สวนลุมนี่
แม่นเพิ่นสิมาขึ้นมันสิมาขึ้นรถอยู่นี่เพื่อสิ ไปหม้องที่เพิ่นอยากไปนะก็คือประเทศต่างประเทศจั่งซี้เพิ่นก็ไป
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าหลบ อิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ หนีอั่น หนี
นี้
อิหยังเนาะ <laughs> คิดบ่ออก
หนีสงครามบ่
บ่แม่นหนี
แม่นนี้เพิ่นเอิ้นว่าหนีอิหยังแล้ววะ
อิหยังเรื่องการเมืองนี่ล่ะ
เออๆแม่นๆ
เพิ่นหนีมาอยู่ไทยเนาะไทยก็ให้ความช่วยเหลือนะ
อ๋อ ต้องได้ต้องมาแต่ลาวเราแล้วก็มาขึ้นรถอยู่นี่
แม่น
โอ
มาขึ้นรถอ้ยู่นี่
นี่กำลังรู้เลยนี่กำลังแบบบ่ได้
แม่นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังอะนะเพิ่นว่าแต่ก่อนเพิ่นก็มาขึ้นรถอยู่นี่ล่ะอยู่สวนลุมเพิ่นว่า
โอ้ แล้วก็ไปงวดที่ออกสหรัฐอเมริกาอิหยังก็ต้องมาขึ้นอยู่นี่
เออ ก็ตอนมาพักอยู่ไทยก่อนคือว่าหน
อ๋อี
จากหั้นมามาพักอยู่ไทยก่อนไทยเพิ่นก็คอยช่วยเหลือนะเพิ่นผู้ใดอยากไปไสก็จั่งเพิ่นสิส่งไปนะซี้นะ
อ๋อ
นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับพาบ่าวกุ้ง ชื่อหยังเกาะ
กุ้งวัยรุ่นขายฝัน
เนาะ ช่องยูทูบเพิ่น เพิ่นนี่มากรุงเทพฯเทื่อแรกเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
แม่น เดี๋ยวสิพาขึ้นไปพุ้น เห็นบ่ นั่นล่ะ
ไปภูบ่
ไปภูเขา
อ๋อ ขึ้นภู ขึ้นภู
เออ ขึ้นภูเขาเด้
แม่นๆ
ภูเขาบ้านเฮากับบ้านเพิ่นนี่สิแตกต่างกันบ่ ภูเขาในเมืองเด้
อันนี้ภูเขาในเมืองแท้ๆ เนาะ
แม่น รอบวิวรอบๆ ด้านนี่ถือว่าสุดยอดเนาะ เมืองไทยที่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ สามารถสร้างขึ้น บ่แม่นน้อยๆ บาทเด้นั่น เพิ่นเฮ็ดให้คนเข้าฟรีเด้นั่น
เข้าฟรี
แม่น
บ่ได้เก็บเงินบ่
บ่ บ่ได้เก็บเงินจักบาท นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
สร้างได้ดีแท้
เนาะ นี่ล่ะ บ่าวกุ้งสิได้เห็นของแท้มื้อนี้ล่ะ ว่าบ้านเมืองเพิ่นพัฒนาได้จั่งใดเนาะ แล้วมีเงินจั่งใดจั่งมีเงินหลายมาสร้างเฮ็ดหยัง เพราะว่าเพิ่น มันบ่แม่นว่าแต่สิสร้างแต่สวน เพิ่นมีโรงแรม มีบ้าน อาคารพักอาศัย
โอ้ พักในที่เลยบ่
แม่น เพิ่นก็ได้รายได้จากจุดนี้ เพิ่นก็มาสร้างให้
คันเว้าแล้วก็
เป็นสวน
คันเว้าแล้วก็คล้ายๆ แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น ประมาณนั้น ดึงดูดความสนใจคนมาเที่ยวนะ กลยุทธ์การตลาดของเพิ่นเนาะ
การตลาดเนาะ นี่แหละ นะครับ เขาคิด
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ กับบ่าวกุ้งนะฮะ บ่าวกุ้ง
กุ้งวัยรุ่นขายฝัน
เออ กุ้งวัยรุ่นขายฝันเนาะครับเนาะ แม่น กับผมบ่าวตู่แชนแนลก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะ ไปเจอกันอยู่สวนพุ้นล่ะ
แม่นๆ
พาบ่าวกุ้งขึ้นไปเบิ่งความสวยงาม
ไปเบิ่งภู ไปเบิ่งภูในเมือง
โอเคครับ สวัสดีครับผม
สบายดี สบายดี